วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายจำลองรุ่งเรือง อดีต สสจังหวัดแม่ฮ่องสอน เดินทางไปยังสำนักสงฆ์ทรายมูล ตำบลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้ากราบนมัสการพระอานันท์อติภัทโท เจ้าสำนักสงฆ์ทรายมูล พร้อมถวายปัจจัยในการสร้างซุ้มป้ายชื่อ สำนักสงฆ์ทรายมูล ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ทั้งนี้นายจำลองรุ่งเรือง อดีต สสจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมคณะกรรมการสำนักสงฆ์ทรายมูล ได้ร่วมจัดสร้างซุ้มป้ายชื่อ สำนักสงฆ์ทรายมูล ซึ่งนายจำลองรุ่งเรือง อดีต สสจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ร่วมสมทบทุน โดยถวายปัจจัยเป็นจำนวนเงิน สองหมื่น บาท เพื่อจัดสร้างซุ้มป้ายชื่อ สำนักสงฆ์ให้แล้วเสร็จในเวลาอันใกล้นี้ เพื่อร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป